เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นกับรถไฟ F626 ที่จู่ๆก็ได้หายไปอย่างเป็นปริศนา ก่อนที่จะกลับมาปรากฏอีกครั้งใน 42 ปีให้หลัง เหตุการณ์ของรถไฟปริศนาขบวนนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีในปี 1949 รถไฟขบวนนี้ F626 ที่มีทั้งหมด 13 โบกี้ ผู้โดยสารทั้งหมด 120 คน พนักงานบนรถไฟ 3 คน ได้เริ่มขับเคลื่อนออกจากสถานีตามวันเวลาและสถานการณ์ที่เป็นปกติ แต่ในขณะที่รถไฟกำลังวิ่งเข้าอุโมงค์แห่งหนึ่งที่มีความยาว1/4 ไมล์กลับกลายเป็นว่ารถไฟที่ควรจะออกจากอุโมงค์กลับไร้วี่แววรถไฟจากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่ง รถไฟขบวนนี้กลับหายไปอย่างลึกลับราวกับว่ามันหายไปในอากาศ ซึ่งรถไฟนั้นหายไปได้อย่างไร ได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเช็คในจุดที่รถไฟหายไปจากอุโมงค์ทำการตรวจเช็คทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งถึงขั้นปิดเส้นทางรื้อรางออกมาเช็ค ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว กับการที่รถไฟ F626 นั้นหายไป และพยานที่ได้เห็นรถไฟขบวนนี้เป็นครั้งสุดท้าย แจ้งว่ารถไฟได้เข้าไปในอุโมงค์และไม่ได้ออกมาก่อนที่จะหายไป จนระยะเวลาผ่านไปถึง 42 ปี อยู่ๆรถไฟขบวนนี้กลับโผล่เข้ามาในสถานีอีกครั้งในปี 1992 จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องราวลึกลับอันโด่งดัง ผู้โดยสารจำนวน 120 คน พนักงาน 3 คน สภาพรถไฟสิ่งของและการแต่งตัวของผู้โดยสารนั้นเหมือนเดิมทุกอย่าง และแน่นอนรวมถึงอายุของคนบนรถไฟขบวนนี้ ราวกับว่ารถไฟขบวนนี้นั้นมาจากปี 1949 และทุกคนที่ลงมาจากรถไฟยังคงคิดว่าที่นี่ณเวลานี้เป็นปี 1949 อยู่ทั้งๆที่เวลานั้นผ่านมาตั้ง 42 ปีแล้ว เป็นเรื่องราวที่แปลกสุดๆ มันเป็นไปได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับรถไฟ F626 กันแน่ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการพาทุกคนไปสอบสวนถึงที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเรื่องทั้งหมดนี้ไปถึงรัฐบาลอิตาลี ก็ได้มีการให้ทุกคนในขบวนรถไฟ F626 ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ถึงข้อมูลที่มาที่ไปทุกอย่าง และผู้โดยสารทุกคนจะถูกให้ลงชื่อในเอกสาร การไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกสู่สาธารณชน หรือไม่ให้เปิดเผยความลับเรื่องนี้กับใครเลย และพนักงานประจำรถไฟขบวนนี้ก็ถูกรัฐบาลเก็บตัวไว้ในสถานที่แห่งหนึ่ง และห้ามไม่ให้ข้อมูลใดๆกับผู้คนอื่นๆเหมือนกัน แต่ถึงข้อมูลจะถูกรัฐบาลอิตาลีพยายามปกปิดเท่าไหร่ก็ไม่พ้นนักขุดคุ้ยไปได้ และเรื่องราวปริศนานี้ก็ถูกเปิดเผย และถูกนำมาตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ จนผู้คนให้ความสนใจ และเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นที่ฮือฮา ผู้คนส่วนมากก็คิดว่าสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นกับรถไฟต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวเป็นแน่แท้ มนุษย์ต่างดาวขโมยรถไฟขบวนนี้ไปก่อนจะปล่อยคืนในปี 1992 หรือก็ว่ารถไฟขบวนนี้ได้วิ่งเข้าไปในอุโมงค์ในขณะที่ประตูมิติข้ามเวลาเปิด จึงทำให้รถไฟ F626 ข้ามเวลามายังอนาคตที่คนส่วนมากคิดเป็นอะไรที่ค่อนข้างแฟนตาซีเป็นอย่างมาก และหลังจากเหตุการณ์รถไฟ F626 ได้หายเข้าไปในอุโมงค์ก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยกับรถไฟขบวนอื่นๆที่ผ่านเข้าไปในอุโมงค์นี้ นักข่าวของหนังสือพิมพ์หลายๆเจ้าในอิตาลีก็ได้มีการพยายามขุดคุ้ยข้อมูลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่กับผู้โดยสารในขบวนรถไฟ จนกระทั่งขุดคุ้ยข้อมูลได้สำเร็จ โดยหนังสือพิมพ์โรมเดลี่ที่ได้คว้าเอาเทปของมาริโอ ฟานซินีที่เป็นช่างเครื่องของรถไฟ F626 ได้มีการเล่าว่าในขณะที่รถไฟนั้นได้วิ่งเข้าไปในอุโมงค์จู่ๆก็มีหมอกหนาสีขาวโพลนลอยฟุ้งภายในอุโมงค์และอยู่ๆสมองของเขานั้นก็รู้สึกปั่นป่วนจนไม่รู้สึกรับรู้อะไรทั้งสิ้นและก็ได้สลบไป แต่พอรู้สึกตัวอีกทีก็ออกมาจากภายในอุโมงค์นั่นแล้วพอถึงสถานีโบล็อกนาทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากแต่เขาก็คิดว่านี่คือปี 1949 แต่จริงๆแล้วเขานั้นได้หายตัวไปถึง 42 ปีเลยทีเดียวผู้โดยสารคนอื่นๆก็ได้ให้ข้อมูลคล้ายๆกันว่ามีหมอกหนาสีขาวปกคลุมก่อนที่จะหมดสติไป และได้มีผู้โดยสาร2คนที่เป็นชาวต่างชาติหลบหนีการสอบสวนคนหนึ่งมีชื่อว่าอดอล์ฟ โรเนอร์เป็นชาวเยอรมันและอีกคนหนึ่งมีชื่อว่ามาร์ติน บาเลตเป็นชาวแอฟริกาใต้ซึ่งได้มีนักข่าวโทรไปเนียนๆเพื่อหลอกถามนายอาดอล์ฟ โรเนอร์ประมาณว่าเขาก็เป็นหนึ่งคนที่ได้ไปกับขบวนรถไฟ F626 ด้วยหลังจากนั้นอดอล์ฟ โรเนอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวชีวิตหลังจากที่เขากลับมาจากรถไฟขบวนนั้นชีวิตของผมนั้นเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากตอนนั้นที่ผมได้ขึ้นรถไฟขบวนนั้นผมมีอายุ 30 ปีในขณะที่ลูกชายของผมนั้นมีอายุเพียงแค่ 10 ขวบลูกของผมนั้นก็รอผมกลับบ้านไปหาเขาแต่หลังจากที่ผมได้กลับไปถึงบ้านผมจำเขาแทบไม่ได้เขาโตจนเกือบจะแก่อยู่แล้วเขานั้นมีอายุถึง 52 ปีและเขาอ้วนมากๆแถมเป็นโรคหัวใจด้วยส่วนภรรยาของผมแทบจะเหมือนว่าเขาเป็นยายผมไปแล้วเขามีอายุถึง 70 ปีแถมเป็นโรคเบาหวานแต่ผมกลับมีอายุแค่ 30 ปีและผมควรจะทำยังไงกับชีวิตนี้ดีทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนไปกับการแค่นั่งรถไฟเพื่อที่จะกลับบ้านแต่มันกลับกลายเป็น 42 ปีที่มันขาดหายไป